ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจ นี่ประจำ ทุกค่ำคืน
จอบอกคุณใหญ่ว่าจอไม่ใช่คนของที่นี่ แต่มาจากอนาคต คุณใหญ่จะเชื่อจอไหมครับ
พวกมึงสองคนทำอะไรกัน เอาอีนางชั่วนี้ออกไป
บะมีได้แต่ได้ก็หันรู้ซ่อนอยู่หรอ
มึงเป็นคนบอกหมู่มันแม่นก่อ หัวคอ
คุณหลวงเรียกให้คุณใหญ่ไปพบให้เร็วที่สุดนะคะ
คุณใหญ่ ทำไม คุณใหญ่ถึงชอบดอกลั่นทมล่ะครับ
ลองดมกลิ่นของมันดูสิ ฉันว่า มันคล้ายกับกลิ่นของพ่อจอมเลยนะ